บทที่เจ็ดสิบสองเปิดป้ายร้านเสริมสวย วันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน ท่านพระครูได้รับนิมนต์จากนายแพทย์สมเจตนา ให้ไปทำพิธีเปิดป้ายร้านเสริมสวยที่ในจังหวัด นายสมชายขับรถพาท่านออกจากวัดป่ามะม่วงตั้งแต่เจ็ดนาฬิกา รถแล่นออกประตูวัดมาแล้ว ผู้ที่ทำหน้าที่เป็นคนขับชวนคุย หมอสมแกนึกยังไงถึงได้หันมาเปิดกิจการร้านเสริมสวย อาชีพหมอก็รวยอยู่แล้วจริงไหมครับ ถ้าเธออยากรู้ก็ลองถามเขาดูสิ ไปถึงบ้านงานก็ถามเขาเลยนะ มาถามฉัน ฉันจะไปรู้อะไร แต่ถ้าหลวงพ่อจะรู้ก็รู้ได้ หลวงพ่อรู้ได้ทุกอย่างที่อยากจะรู้ ศิษย์วัดว่า บังเอิญเรื่องนี้ฉันไม่อยากรู้ ก็เลยไม่รู้ สมภารวัยห้าสิบพูดขรึมขรึม เหรอครับ ไม่รู้ก็ไม่เป็นไรครับ ชายหนุ่มวางท่าขรึมบ้าง หากก็ทำได้ไม่นาน เพราะรู้สึกเหมือนท้องจะแตก จึงได้พูดขึ้นว่า ไม่รู้ หมอสมแกจะอยากรวยไปถึงไหน ทั้งทำงานโรงพยาบาล ทั้งเปิดคลินิก และยังจะมาเปิดร้านเสริมสวยอีก นี่แหละนะคนโบราณเขาถึงว่า คนรวยก็รวยเสียเหลือล้น คนจนก็จนเสียเหลือหลาย เช่นนายสมชายเป็นต้น จนเสียจนไม่มีเงิน จะแต่งงาน ชายหนุ่มพูดไปเรื่อยๆ เห็นท่านพระครูไม่พูด เขาจึงพูดต่ออีกว่า ลูกเมียหรือก็ไม่มี ยังจะงกอีก ได้ยินเขาเล่าว่าแกเคยแต่งงานนะครับ เมื่อยี่สิบกว่าปีก่อนโน้น แกเคยแต่งงานกับลูกสาวเจ้าของโรงสี แต่ยังไงไม่ทราบ อยู่กันแค่อาทิตย์เดียวก็หย่ากันเสียแล้ว แกก็เลยครองตัวเป็นพ่อม่ายเนื้อหอมมาจนบัดนี้ แม้ท่านพระครูจะไม่พูด หากท่านก็ฟังและรู้ ว่านั่นแหละเพราะกรรม กรรมตัวเดียวเท่านั้นที่บันดาลให้เหล่าสัตว์ต้องมีอันเป็นไป ใจคอหลวงพ่อจะให้ผมพูดอยู่คนเดียวอย่างนี้เหรอครับ นายสมชายถามภิกษุวัยห้าสิบที่นั่งเด่นเป็นสง่าอยู่เบื้องหลังของเขา ชอบไม่ใช่หรือ จะว่าชอบก็ไม่เชิง แต่ครั้นจะว่าไม่ชอบก็ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นผมเลยไม่ทราบว่าจะตอบหลวงพ่อว่าอย่างไรดี หรือว่าหลวงพ่อจะให้ผมตอบว่ายังไงดีครับ ชายหนุ่มยั่ว งั้นก็ไม่ต้องตอบ ท่านพระครูพูดตัดบท แต่ผมอยากตอบนี่ครับ อยากตอบแต่ไม่รู้จะตอบยังไง คราวนี้เขายวน ฉันก็ไม่รู้จะช่วยเธอยังไงเหมือนกัน ท่านยวนบ้าง แต่ถ้าหลวงพ่อตั้งใจช่วย ถึงไม่รู้ก็ช่วยได้นี่ครับ คือช่วยทั้งๆที่ไม่รู้ รู้สึกว่าเธอพูดมากไปแล้วนะ พูดมากปากไม่ได้พักผ่อน ไม่เป็นไรครับ ปากผมยังหนุ่มแน่น ถึงไม่ได้พักผ่อนก็แข็งแรง หลวงพ่ออย่าห่วงมันเลย ห่วงผมดีกว่า เธอมีอะไรให้ห่วงล่ะ ก็เรื่องห่วงไงครับ ผมอยากได้ห่วงสักห่วงมาผูกคอ แต่ไม่มีเงินไปซื้อครับ หลวงพ่อสัญญาว่าจะช่วย ป่านนี้ก็ยังไม่มีแววเลย หลวงพ่อลืมหรือยังครับ ที่เคยให้คำมั่นสัญญาไว้กับผมนะครับ คำพูดของศิษย์วัด ทำให้ท่านพระครูนึกขึ้นได้ ว่า ยังไม่ได้อธิษฐานจิต ช่วยให้ชายหนุ่มได้แต่งงานสมความมุ่งมา่ปรารถนาดังที่ได้สัญญาไว้กับเขา ถ้าเธอไม่เตือนก็คงลืมไปแล้วละ เอาละคืนนี้จะจัดการให้ ทีนี้ก็หยุดพูดได้แล้วฉันจะหลับละ และท่านจึงนั่งหลับตา กระทั่งรถแล่นมาถึงบ้านงาน พิธีทำบุญเลี้ยงพระเสร็จสิ้นลงเมื่อเวลา เก้านาฬิกาสิบเก้านาที จากนั้นพิธีเปิดป้ายร้านเสริมสวย เมื่อพระสงฆ์แปดรูป ที่นิมนต์มาจากวัดอื่นขึ้นต้นสวดชยันโต เจ้าภาพคือนายแพทย์สมเจตนา จึงนิมนต์ท่านพระครูไปช่วยเจิมหน้า ห้องเสริมสวย เขาถือขันจอกทองเหลืองใบจิ๋ว ซึ่งวางอยู่บนพานทองเหลือง มีลิ้นพานรอง ในขันบรรจุแป้งเจิม ซึ่งทำจากดินสอพองบดละเอียด ผสมกับน้ำมันจันทร์ เดินนำหน้าท่านพระครูไปยังห้องเสริมสวย เจิมห้องแรกเสร็จเขาก็นิมนต์ไปเจิมห้องอื่นๆอีกทั้งหมดนับได้ถึงเจ็ดห้อง สมภารวัดป่ามะม่วงรู้สึกแปลกใจ ว่าเหตุใด ห้องเสริมสวยจึงมีหลายห้องนัก แถมมีเลขที่ห้องเรียงลำดับจากหนึ่งถึงเจ็ดติดไว้ที่หน้าประตูของแต่ละห้องอีกด้วย เมื่อเจิมเสร็จ ท่านจึงเดินกลับมายังห้องโถงที่ใช้ทำพิธี พวกหนุ่มๆหน้าตาดีหลายคนพากันมากระเซ้าพรางหัวเราะคิกคัก คนหนึ่งถามขึ้นว่า หลวงพ่อไปทำอะไรที่นั่นครับ คนเป็นพระเขาไม่ไปตรงนั้นกันหรอก เขาหมายถึงห้องเสริมสวย เขาให้ไปเจิมห้องเสริมสวย คำตอบของท่านทำให้พวกหนุ่มๆหัวเราะครืน คนเดิมพูดอีกว่า หลวงพ่อถูกหลอกซะแล้ว เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงนึกเอะใจ ท่าทางชักจะไม่ชอบมาพากลซะแล้ว ท่านจึงกำหนดเห็นหนอเห็นหนอ นั่นมันห้องอะไรหนอ แล้วท่านก็ต้องตกใจ เมื่อรู้ว่าอะไรเป็นอะไร ตายแล้วหนอ ซ่องโสเพณีหนอ เราถูกหมอสมเจตนาหลอกให้มาเปิดป้ายสำนักโสเพณีเสียแล้วสิหนอ ท่านมองหน้านายแพทย์สมเจตนาคล้ายจะถามว่า นี่มันอะไรกัน หากฝ่ายนั้นทำหน้าไม่รู้ไม่ชี้ เมื่อท่านกลับมานั่งที่เดิมแล้ว เจ้าภาพจึงถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระสงฆ์ทั้งเก้ารูป และรับพรเสร็จแล้วพระแปดรูปก็พากันกลับวัด ท่านพระครูยังไม่ยอมกลับ เพราะต้องการจะผ่าตัดคนเป็นหมอผู้ที่เป็นหมอผ่าตัด คนอื่นๆมามากแล้ว ถึงคราวตัวเองจะต้องถูกผ่าตัดบ้างละ ทรงพระสงฆ์และแขกเหลือกลับไปแล้ว เจ้าภาพก็มานั่งพับเพียบอยู่ต่อหน้าท่านพระครู ไงคุณหมอ นึกยังไงถึงมาต้มอาตมาเสียเปื่อยเลย เห็นอาตมาเป็นไก่ไปแล้วหรือไง โธ่หลวงพ่อครับ ก็เพราะผมเคารพนับถือหลวงพ่อ หลวงพ่อเป็นพระสุปฏิปันโน เป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์ ผมก็เลยอยากให้หลวงพ่อมาทำพิธีเปิด กิจการจะได้รุ่งโรจน์เรืองรองสืบไปในภายภาคหน้า คนเป็นหมอสาธยาย แต่คุณหมอกำลังจะทำให้ศีลบริสุทธิ์ของอาตมาต้องด่างพร้อย นี่โชคดีนะที่อาตมาไม่รู้เห็นเป็นใจด้วย ไม่งั้นต้องอาบัติแน่ๆคุณหมอนะคุณหมอไม่น่าทำอาตมาเลย ท่านตัดพ้อต่อว่า ผมกราบขอโทษครับหลวงพ่อ ขอโทษมากๆเลยเขาก้มลงกราบหนึ่งครั้ง ยังไม่แค่นี้นะ โทษของคุณหมอยังมีอีก รู้หรือเปล่าว่าคุณหมอกำลังประกอบมิจฉาอาชีวะ การค้ามนุษย์ไม่จัดว่าเป็นสัมมาอาชีวะ อาตมาไม่เข้าใจว่า ทำไมคุณหมอต้องทำอย่างนี้ พูดกันตรงๆเลยนะ อาตมาขอตำหนิว่าคุณหมอช่างโลภมากเสียเหลือเกิน เท่าที่มีอยู่ยังไม่พออีกหรือ ได้ชื่อว่าร่ำรวยที่สุดของจังหวัดนี้ ยังไม่พอใจหรือ พอใจครับหลวงพ่อ ตัวผมน่าพอใจในสิ่งที่ผมมีผมเป็น ไม่เคยทะเยอทะยานหรอกครับ แต่ที่ต้องทำไป อย่างที่หลวงพ่อเห็นก็เพราะมันจำเป็นต้องทำครับ จำเป็นยังไง ไหนพอจะบอกอาตมาได้หรือเปล่า ได้ครับคือมันเป็นความประสงค์ของพวกเด็กๆเขา เขามาอ้อนวอนก็เลยต้องตามใจเขา เด็กๆที่ไหน ก็พวกหนุ่มๆที่นั่งหน้าสลอนอยู่นั่นไงครับ ถ้าผมไม่ตามใจพวกเขาเขาก็จะพากันทิ้งผมไป หมอสบตากับท่านพระครูเหมือนจะขอความเห็นใจ เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงเห็นแววตาที่บ่งบอกถึงความอ้างว้างว้าเหว ก็เข้าใจความรู้สึกของเขา ท่านนึกในใจว่าดูเอาเถอะ พระพุทธองค์ทรงสอนให้ยึดพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งที่ระลึก แต่ตาหมอคนนี้กลับมายึดพวกหนุ่มๆช่างน่าสังเวชใจเสียจริงๆ ต่อเมื่อเห็นกฎแห่งกรรมของบุรุษตรงหน้าแล้วท่านก็เข้าใจ ไม่นึกตำหนิติเตียนเขาอีก แล้วพวกสาวๆที่มาบริการแขกล่ะ ตอนนี้ไปอยู่ที่ไหน ท่านหมายถึงบรรดาคุณตัวทั้งหลาย ช่วยกันล้างถ้วยชามอยู่ในครัวบ้างต้อนรับแขกบ้างครับ ท่านพระครูมองลงไปที่สนามหน้าบ้าน ซึ่งกางเต็นท์ ตั้งโต๊ะอาหารไว้บริการแขกเหลือที่มาร่วมงาน มีสาวสวยสามสี่คนทำหน้าที่เป็นบริกร ตอนนี้มีทั้งหมดกี่คน เจ็ดครับมีห้องแค่เจ็ดห้อง เลยรับแค่เจ็ดคน ก็ผมเรียนหลวงพ่อตั้งแต่แรกแล้ว ว่าไม่ได้ตั้งใจจะยึดเป็นอาชีพ แต่ทำเพื่อเอาใจพวกเด็กๆเขา คนเป็นหมอว่า อ้าว ก็เมื่อคุณหมอพูดอยู่หยกๆว่าที่เชิญอาตมามาทำพิธีเปิดก็เพื่อ จะให้กิจการรุ่งโรจน์เรืองรอง เสร็จแล้วกลับมาว่าไม่ได้ตั้งใจจะยึดเป็นอาชีพ เอ๊ะมันยังไงกันแน่ อาตมาชักงงแล้วนะ ผมเองก็งงเหมือนกันครับคือผมหมายความว่าผมไม่ได้หวังรวยจากกิจการนี้ แต่ก็อยากให้มันรุ่งโรจน์และอยู่ได้นานที่สุดเท่าที่จะเป็นได้ พวกเด็กๆเขาจะได้อยู่กับคุณหมอนานๆท่านพระครูต่อให้ ครับผม ท่านพระครูมองเห็นทางแก้ลำ คนที่เป็นหมอจึงพูดขึ้นว่า ถ้าคุณหมออยากให้เขาอยู่ด้วยนานๆกิจการก็ต้องเจริญด้วยเอาอย่างนี้ คุณหมอให้เด็กๆของคุณหมอไปทำงานแทนพวกสาวๆแล้วก็เรียกพวกสาวๆมาหาอาตมา อาตมาจะทำพิธีลงหน้าหน้าทองให้ นายแพทย์วัยสี่สิบเศษจึงจัดการตามความประสงค์ของท่าน พวกหนุ่มๆหน้าตาดีลุกออกไปสักพัก สาวๆเจ็ดคนก็พากันมากราบท่านพระครู ขอประทานโทษอาตมาต้องทำพิธีตามลำพังกับหนูๆพวกนี้ จึงขอความกรุณาคุณหมออย่าให้ใครเข้ามายุ่มย่าม และช่วยไปตามลูกศิษย์ที่มากับอาตมาให้มานั่งเป็นเพื่อนด้วย เมื่อนายสมชายเข้ามานั่งในที่นั้นแล้ว นายแพทย์สมเจตนาก็ปลีกตัวออกไปอย่างมีมารยาท ห้องโถงนั้นจึงเหลือแต่เพียงท่านพระครูนายสมชายกับคุณตัวทั้งเจ็ด ยังไงกันจ้าหนูคิดยังไงถึงมายึดอาชีพนี้ ท่านสัมภาษณ์ทีละคนและสรุปคำตอบได้ว่า ห้าคนทำด้วยความเต็มใจ มีสองคนเท่านั้นที่ถูกล่อลวงมา ท่านใช้เห็นหนอสำรวจดูกฎแห่งกรรมของคนทั้งเจ็ด ห้าคนที่มาด้วยความสมัครใจนั้นเพราะมีกรรม ที่จะต้องเป็นอย่างนี้ และจะต้องเป็นอย่างนี้ไปอีกคนละสามชาติบ้างห้าชาติบ้าง และคนที่หน้าตาดีที่สุดนั้น จะต้องเป็นต่อไปอีกถึงเจ็ดชาติ ส่วนอีกสองคนที่ถูกล่อลวงมานั้น เป็นหน้าที่ของท่าน ที่จะต้องช่วยให้หล่อนพ้นจากขุมนรก เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงจัดการรดน้ำมนต์ให้หญิงสาวทั้งห้า ให้ศีลให้พรเสร็จ จึงบอกให้พวกหล่อนลุกออกไปทำงานต่อ เหลืออีกสองคนท่านพูดว่า หนูอยากจะไปจากที่นี่ไหมล่ะ อยากค่ะตอบพร้อมกัน อยากไป และทำไมถึงไม่ไปล่ะจ๊ะ หนูกลัวถูกซ้อมค่ะ เจ้าพวกหนุ่มๆของคุณหมอขู่ว่าถ้าใครคิดหนีจะซ้อมให้ตายหนูกลัวค่ะ อ๋ออย่างนั้นหรือ และถ้าหลวงพ่อจะช่วยให้ไปจากที่นี่ จะไปไหม ไปค่ะตอบพร้อมกันอีก บ้านหนูอยู่ที่ไหนล่ะ คนหนึ่งตอบว่าอยู่อุตรดิตถ์ค่ะอยู่อำเภอน้ำปาด แล้วหนูล่ะ ท่านถามอีกคนหนึ่ง อยู่ที่เดียวกันค่ะ เราเป็นพี่น้องกัน ถูกคนหลอกมาขายที่นี่ เขาบอกว่าจะพาไปทำงานที่กรุงเทพ งานสบายรายได้ก็ดี เราสองคนพี่น้องก็เลยมากับเขา คนเป็นพี่เล่า แล้วมาอยู่ที่นี่นานหรือยัง เดือนหนึ่งแล้วค่ะ แต่ก็ยังไม่ได้รับแขกนะคะ เพราะหมอบอกว่าจะต้องรอให้เปิดเป็นเรื่องเป็นราวเสียก่อน จะนิมนต์หลวงพ่อ ที่ดังที่สุดของจังหวัดมาเปิด แต่ถึงจะยังไม่ได้รับแขกข้างนอก แต่ข้างในก็รับเรียบร้อยแล้วค่ะ พวกเด็กๆของหมอเขานั่นแหละ รวมทั้งหมอด้วยหรือเปล่า สมชายเป็นคนถาม เปล่าค่ะหมอไม่มายุ่งกับพวกเราหล่อนตอบ สมภารย่อมไม่กินไก่วัดชายหนุ่มว่า ไม่จริงหรอกพี่สมภารคนนี้กินไก่วัด แต่ไม่กินไก่ตัวเมียกินแต่ไก่ตัวผู้ คนพูดมีเลสใน หมายความว่ายังไง ศิษย์วัดถาม ก็แกไม่ยุ่งกับพวกหนูแต่ไปยุ่งกับพวกหนุ่มๆนั่น ที่เปิดซ่องก็เพื่อจะเอาใจคนพวกนั้น หญิงสาวพูดอย่างดูแคลน หนูอย่าไปว่าเขาเลยมันเป็นกรรมนะหนูกรรมของเขา เขาทำมาอย่างนั้น เอาเถอะ สำหรับหนูสองคนหลวงพ่อจะช่วย ท่านพระครูหยิบเงินออกมาจากย่ามสองร้อยอ้าว นี่นะค่ารถ เดี๋ยวหลวงพ่อจะพูดกับคุณหมอเขาให้ ท่านให้นายสมชายไปตามนายแพทย์สมเจตนา มาแล้วกล่าวว่า คุณหมอ อาตมาจัดการให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว รับรองว่ารุ่งโรจน์เรืองรอง ถ้า ท่านหยุดไว้เพียงเท่านั้น เพื่อเพิ่มความอยากรู้ให้คนเป็นหมอ ถ้าอะไรเหรอครับหลวงพ่อ คนอยากรู้ถาม ถ้าคุณหมอจะไม่เอาแม่หนูสองคนนี่ไว้ ทำไมเหรอครับสองคนนี้เป็นยังไง ดวงเขาไม่สมพงกับอาชีพนี้ ไปอยู่สำนักไหนก็ไม่เจริญ ทางที่ดีต้องเลิก เหรอครับถ้างั้นผมก็จะส่งเขาไปอยู่สำนักอื่น สำนักที่เป็นคู่แข่งของผม คนเป็นหมอแสดงนิสัยเจ้าเล่ห์ คุณหมออาตมาขอร้องเถอะ เท่าที่คุณหมอทำอยู่เนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่ดีนะ อย่าได้ไปสร้างบาปกรรมเพิ่มขึ้นอีกเลย อาตมารู้ คนที่จะจบหมอได้นั้นต้องเป็นคนเก่งคนฉลาด และคุณหมอก็มีคุณสมบัติอย่างนั้นครบถ้วน คงจะน่าเสียดายมาก ถ้าคุณหมอจะเอาความฉลาดไปใช้ในทางทุจริต คิดดูก็แล้วกัน ถ้าคุณหมอทำอย่างที่คุณหมอพูดเท่ากับสร้างบาปขึ้นอีกสองอย่าง อย่างแรกคือก่อศัตรู ไปทำให้เขาพินาศล่มจม ซึ่งคนที่เขาทำอย่างนั้นต้องเป็นคนจิตอกุศล มีจิตริษยา อย่างที่สองคือคุณหมอทำบาปกับเด็กสองคนนี้ เพราะเขาไม่ได้สมัครใจ แต่ถูกบังคับ เปรียบเหมือนว่าคุณหมอถนัดในทางรักษาไข้ แต่ พ่อแม่บังคับให้ไปชกมวย แล้วคุณหมอจะพอใจไหม คิดดูนะ ใจจริงแล้วอาตมาไม่สนับสนุนให้ใครทำผิดเลย แต่นี่อาตมาเห็นแล้วว่า เป็นกฎแห่งกรรมที่จะต้องเป็นอย่างนั้น คือทั้งคุณหมอ และ ทั้งแม่หนูห้าคนนั้นต่างมีกรรมร่วมกันมา อาตมาจึงไม่สามารถทัดทานได้ อาตมาขอเชิญ พุทธพจน์มากล่าวให้คุณหมอฟังเพื่อเป็นคติสอนใจ คุณหมอเก็บไว้คิด ไว้พิจารณาเองก็แล้วกัน พุทธพจน์นั้นว่า บุคคลเข้าถึงกุศลธรรม จะอยู่เป็นสุขไม่คับแค้นไม่เดือดร้อน แต่ถ้าบุคคลเข้าถึงอกุศลธรรมจะอยู่เป็นทุกข์คับแค้นเดือดร้อน อาตมาช่วยคุณหมอได้เท่านี้แหละ คนจบป สี่เทศโปรดคนจบปริญญาแพทยศาสตร์บัณฑิต ตกลงครับหลวงพ่อ ตกลงผมจะให้สองคนนี่ออก นายแพทย์สมเจตนาพูดกับท่านพระครูหลังจากถูกเทศเสียยืดยาว อาตมาขออนุโมทนาอย่างน้อยคุณหมอก็ได้ทำความดีให้แก่ตัวเองและเด็กสองคนนี้ ไปสิหนูไปเก็บเสื้อผ้า ประเดี๋ยวหลวงพ่อจะไปส่งที่ท่ารถ ท่านสั่งสองสีพี่น้อง ต้องจัดการพาไปเสียแต่วันนี้ก่อนที่หมอสมเจตนาจะเปลี่ยนใจ เพราะคำยุยงของพวกหนุ่มๆหน้าตาหล่อเหลาพวกนั้น ขากลับท่านพระครูย้ายไปนั่งด้านหน้าคู่กับคนขับ พี่น้องสองสาวนั่งข้างหลัง ขณะที่รถแล่นไปสู่สถานีขนส่งที่จังหวัด เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงจึงแนะนำหญิงสาวทั้งสองว่า หนูไม่ต้องกลับไปที่บ้านอำเภอน้ำปาดหรอกนะ กลับไปก็ถูกพ่อแม่พี่น้องเขารังเกียจ เพื่อนบ้านใกล้เรือนเคียงเขาก็ติฉินนินทาด้วย และหลวงพ่อจะให้หนูกับน้องไปอยู่ที่ไหนล่ะคะ หนูไม่รู้จักใครที่ไหนเลย คนเป็นพี่ว่า ไปสมัครงานที่ห้างขายทองนะหนู ห้างขายทองอยู่ที่ตลาดอุตรดิตถ์ ในตัวเมืองนั่นแหละ เขากำลังต้องการคนงานทำงานบ้าน อยู่กับเขาทั้งสองคนและก็ช่วยกันทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต อีกสองปีหนูจะร่ำรวยเชื่อหลวงพ่อเถอะ ขอบคุณหลวงพ่อมากค่ะที่เมตตาหนูกับน้อง ชีวิตนี้หนูจะไม่ลืมพระคุณของหลวงพ่อเลย คนเป็นพี่พูดเสียงเครือ ถึงท่ารถขนส่งท่านให้สองพี่น้องขึ้นรถ และรออยู่จนกระทั่งรถออก เพื่อแน่ใจว่าหล่อนปลอดภัย ขณะนั่งรถกลับวัดท่านพูดกับสมชายว่า อีกสองปีคนพี่จะได้เป็นเฒ่าแก่เนี้ย เพราะเมียเฒ่าแก่ตายด้วยโรคมะเร็ง เฒ่าแก่ก็ไม่หาคนอื่นไกลมาเลี้ยงลูก ก็เลยยกฐานะลูกจ้างขึ้นเป็นเฒ่าแก่เนี้ยแทน ส่วนคนน้องก็จะได้แต่งงานกับจ่าสิบตำรวจที่เฝ้าร้านทองนั่นแหละ แต่งงานแล้วก็จะได้เลื่อนเป็นนายร้อย เพราะคู่เขยเขาสนับสนุนกัน เห็นไหม ฉันแก้ลำหมอสมเจตนาได้เด็ดขาดไปเลย ท่านพูดแล้วหัวเราะหึหึ คืนนั้นก่อนจำวัดเจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงได้สวดมนต์แผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลให้สรรพสัตว์ แล้วจึงตั้งจิตอธิษฐานว่า ด้วยอำนาจของทานศีลภาวนา ที่ข้าพเจ้าได้ประพฤติปฏิบัติมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ขอให้ข้าพเจ้าสามารถอนุเคราะห์นายสมชายชื่นฉ่ำจิต ที่เขามีบุญคุณต่อข้าพเจ้าด้วย บัดนี้เขาได้พบเนื้อคู่และตกลงปรงใจจะแต่งงานกัน แต่ยังขาดปัจจัยที่จะนำไปเป็นค่าสินสอดทองมั่น ข้าพเจ้าอยากจะอนุเคราะห์ หากไม่มีปัจจัย จึงขออำนาจบารมีของ ข้าพเจ้า ช่วยให้สิ่งที่ปรารถนาจงสำเร็จด้วยเทอญ ตั้งจิตอธิษฐานเสร็จ ท่านก็ล้มตัวลงนอน ไม่ลืมที่จะกำหนดเอนหนอลงหนอลงหนอถึงหนอ อย่างแคล่วคล่องว่องไว ก่อนที่จะเคลิ้มหลับ ก็มีเสียงมากระซิบข้างหูว่า อธิษฐานวกวนไม่แจ่มแจ้งฉะนั้นต้องรออีกสิบห้าวันจึงจะสมความปรารถนา